สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำท่าคา อยู่ตำบลท่าคา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามจ้า วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยว น่าจะเป็นเวลาช่วงเช้าจ้า ประมาณ9โมงอ่ะทุกคนเรามา ตลาดน้ำค่อนข้างที่จะเป็น ตลาดน้ำเล็กๆไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็มีชื่อเสียงอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมตลาดน้ำท่าคากันจ้า ตอนนี้เราก็จะข้ามไปฝั่งนู้นของขายอยู่ฝั่งนู้นเยอะมากเลยนะทุกคน ถ้าใครจะขี่เรือก็ลำละ200จ้า งั้นไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยจ้า ตลาดน้ำไม่ใหญ่นะทุกคนเพราะว่าถ่ายรูปขึ้นปกดีกว่าได้ไหม
เออ
ทุกคนตลาดไม่ใหญ่ ตลาดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็ดีเลยแบบนี้บรรยากาศดีวันที่เรามาก็น้ำขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาอะไรกินข้างล่างก่อน ไปหาอะไรกินกัน แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรกินนะทุกคน เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินก่อน จะกินอะไรกินอะไรก็ซื้อเลยค่ะ
กินอย่างนี้ ใส่ก๋วยเตี๋ยวตัวพูนก๋วยเตี๋ยวอยู่พูน กินอิหยังไปฝุ่นบ่ ไปย่างก่อน
สิกินหยังก็กินติล่ะสิถามเขาเฮ็ดหยัง
เขาบ่อยากดอก
เออบ่อยากก็บ่ต้องกินบ่ได้ว่า ดีคือกัน ประหยัด อันนี้อิหยังผลไม้
ตลาดน้ำจะเอาอะไรเปล่า
อันนี้เราขายอิหยัง ไปกินกระเพาะปลาไหม
เออกินก็ซื้อนี่เด้กระเพาะปลา
ปลา ร้านนี้ติ
บ่นี่ร้านนี้
ของเยอะอยู่นะทุกคน
30มีหลายไซส์ ไม่หวานมาก แล้วรถที่ไหน นี่ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไรเลย
นี่เป็นไงแล้วขายหยัง
ขายก๋วยเตี๋ยวติ
แม่นละมั้งถามเราเบิ่ง
ไปที่หลาลงไป
ขายอะไรครับก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวลูก
เอาบ่
อะไร
ก๋วยเตี๋ยว
เออเอาก๋วยเตี๋ยว
มีน้ำแดงมีต้มยำเย็นตาโฟแห้งน้ำธรรมดา
เอาเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเส้น
จ้ะ
เส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็ก
เอาเส้นใหญ่
ของผมเส้นเล็กต้มยำนะครับ
ขายได้เรื่อยๆเดี๋ยววันหยิบน้ำให้ขวดเถอะ
แล้วเราปรุงให้หรอวะ
เดี๋ยวเด็กๆขึ้นมาให้เขาไป ลูกสาว
ใส่น้ำตาลหน่อยๆครับผม
พอบ่
เออพอแล้ว แล้วก็ใส่พริกแล้วก็น้ำปลาแค่นั้น
พอบ่ ใส่เบิดบ่
เออ พอแล้ว พอแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำส้มไม่ต้องใส่เพราะว่า
นั่นน่ะ
ใส่อีก
โอ้ย
อ๋ออ๋อ
เออพอแล้ว ก็เอาช้อน
น้ำร้อนสาดหน้ามันเลย ไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะไม่ต้องไปกลัวเลยไอ้นี่ไม่ต้องกลัวมัน
อ๋อ อ๋ออ๋อเนี่ย
ก่อนคน
ไป
ไม่ได้แล้วขายยัง ขายอะไร นี่อย่างนี้ไข่กระทะ
อืม
ไก่กระทะ
เชิญครับ
ทุกคนเราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ไม่รู้ว่าน่าจะอร่อยอยู่นะ
อย่างอย่าง
อยากกินขนมนั้นจังเลยไม่เคยกินเท่าไหร่
เรายังไปซื้อตัวละ
เอามาห่อหนึ่งก็ได้ห่อละ2อ่ะห่อละ25 บาท
ห่อหนึ่งครับ
อันนี้กลับบ้าน
สามชื่อ
สองพัน ของการตะนุเมืองการอ่ะ กินให้อิ่มมั้งสิ
บ่มีน้ำตาลสดบ่วะ น้ำมะพร้าว
มี นั่นน่ะเดี๋ยวร้านยายนะ เบิดละมั้ง
ไม่ป้า ไปเอาซ่อนหรือซ่อนนอก
นี่เด็กน้ำตาลสด
เอามาเงิน
ใช่ไหม
นี่แหละเวลาโจกเรากล้องมันดิ้นกูเลยบ่อยากโจกเงิน
นี่ไปทางนี้ไปออกนี้
กินน้ำบ่
ก็ไปเดินดู
เราสิเมื่อพอแห้งเหรอ
ซัดละไปเหรอ
เออ
น้ำตาลสดหมดยังครับ น้ำ หมดแล้วเหรอ แล้ววะ
ยายเราขายนั่นบ่
ฮะ
ขายอย่างข้าวหน้าหมากนั่นบ่ อยู่ไสอะ
อืม แม่นบ่ มันบ่แม่น บ่แม่น
ไหนล่ะ
นี่เด็กเขามา นี่เด็ก
เออ เอาไหม
เอาก็เอา
เอาสองอัน
เออ
เอาอันนี้สอง
ใช่ เมื่อกี้เห็นป้าแก พายเรือเมื่อกี้ <laughs> ไปไหนแล้วไม่รู้หาไม่เห็นเลย
อ๋ออันนั้นเหรอ
อ่า
อันนี้อร่อยกว่า
<laughs> ตามหาแกไม่เห็น
ให้ดีนะกินเจ้านู้นเจ้านี้
กินหลายๆเจ้า
กินหลายๆเจ้า
จ้ะ
จะได้รู้ว่าเจ้าไหนอร่อย
ถ้าเจ้าเดียวก็ไม่รู้
ใช่
เขียน มา108
อันนี้อะไรเผือก
ของสดหลายค่ะของสดหลายฮะ นั่นเห็นบ่
เผือก ก็จะหอดบ้านแต่เหี่ยวบ่ล่ะ
นี่ว่าสิถ่ายรูปถ่ายได้บ่
แดดมันแรง
มา ทางพี่เป็นหยังซั่น
ตลาดเหมือนกันละมั้ง
ย่างเดินนี่ น้ำปลาทู
ปลาทู
ปลาทูน่า โอ้นี่บ่เฮ็ดจังซี่บ่
เอาคือหอมแต่
เอาไหม
บ่แม่นขนมต้ม ตัวอยากกินตัวก็ซื้อกินแต่ถ้ากินยาก
เอาน้ำมะพร้าวให้หน่อยครับ
10 บาท ขายราคาเดิมค่ะ
ตัวนี้น้ำยากเหรอ
อันนี้น้ำอะไร
เออเอาใบบัวบกครับ
ลองกิน
ก็10 บาท
ไม่เคยกิน
โอ้อันนี้ใบเตย บัวบกกินดีนะคะ อันนี้ธาตุเย็นแล้วก็รักษาเซลล์อักเสบ ดีมากตัวนี้
จ้ะ
เนี่ยนะคะ ถ้าจับไปเลยได้นะคะ มีกรรไกรด้านหน้า
จ้ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็มาจับ
นี่เอา
นั่งนี่ไหม
เอาอันหนึ่งครับ ครับผม
อะไร20 มีที่นั่งเยอะแยะเลยนะทุกคน ใครมาเนี่ยที่นั่งเยอะมาก
ตอนนี้เราก็พาทุกคนเดินชมบรรยากาศภายในตลาดน้ำท่าคาแล้วสำหรับใครที่จะมาตลาดน้ำท่าคา แนะนำให้มาช่วง 6 โมงถึงประมาณ 11 โมงได้จ้า เพราะหลังจากนั้นแล้วตลาดก็จะปิดจ้า ตลาดเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์จ้า สำหรับใครที่ดูคลิปเราจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ้า